หลังจากวันที่เต็มไปด้วยการเรียนรู้และประสบการณ์ใหม่ๆ เราได้ปิดท้ายด้วยการสักการะพระไตรปิฎกหินอ่อนที่วัดกุโตดอ สถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่ได้รับการยกย่องว่าเป็นหนังสือที่ใหญ่ที่สุดในโลก วัดแห่งนี้สร้างขึ้นในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อย โดยพระเจ้ามินดง เพื่อสืบทอดพระพุทธศาสนาให้มั่นคงและยั่งยืน พระองค์ทรงโปรดให้สังคายนาพระไตรปิฎกครั้งที่ห้าของโลก และให้จารึกพระธรรมคำสั่งสอนลงบนแผ่นหินอ่อน เจ็ดร้อยสามสิบ แผ่น ใช้เวลา แปด ปีจึงแล้วเสร็จ สร้างขึ้นควบคู่ไปกับการสร้างเมืองมัณฑะเลย์ในยุคนั้น
พระไตรปิฎกเนี่ยจะเขียนบน ใบลาน แต่ว่ากษัตริย์ตอนนั้นเนี่ยเขาก็มองว่าการใช้กระดาษเนี่ยมันก็อาจจะโดนทำลายได้ใช่ไหมครับหมึกอาจจะพังได้เขาก็เลยมีไอเดียว่างั้นเราสลักลงบนหินนะครับซึ่งเรามาดูในนี้นะฮะ เราก็จะเห็นนะครับว่าเป็นหิน เป็นแท่นหินนะครับที่สลักซึ่งหนึ่งสตูปาก็คือหนึ่งสถูปตรงนี้เนี่ยเราจะมีหน้ากระดาษสองหน้าซึ่งจะเป็นพระไตรปิฎก ตรงนี้กำแพงก็จะถูกแบ่งด้วยสามกำแพง ซึ่งแต่ละกำแพงก็จะบ่งบอกถึงบทแต่ละบทของพระไตรปิฎกนะครับซึ่งต้องบอกว่าเออผมผมมาเนี่ยผมก็ค่อนข้างจะ เป็นคนไม่รู้ประวัติศาสตร์แล้วกันเอาเป็นว่าเพิ่งฟังเมื่อกี้เขาบอกเฮ้ยผมว่าผมว่าผมทึ่งนะ